สวัสดีครับผม อีกคลิปครับผม ทางช่องอยู่ที่ศูนย์คูโบต้า ปิติแท็กเตอร์ สว่างแดนดินนะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมสนใจรถไถนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยหรือจะโทรสอบถามที่ศูนย์โดยตรงได้เลยนะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิปถ่ายรวมๆนะครับว่า มีรถอะไรบ้างนะครับ ฝั่งนี้มือสองนะครับเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ สภาพก็มีการเก็บงานมาแล้วนะครับ อย่างหน้ายังสวยๆครับ ถือว่าการใช้งานนี้น่าจะไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ดูสภาพรถ เนี่ยครับมั่นใจได้ครับคูโบต้าแม็ก คูโบต้าปิติแท็กเตอร์ รุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แตกต่างกันนะครับผม เนี่ยกับฝั่งนี้ แอล ห้า นะครับ รวมๆครับรถเกี่ยวก็มีนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มีหลายคันเลยครับ ผ่อนกี่เปอร์เซ็นต์ดาวเท่าไหร่นะครับผ่อนงวดแบบไหนใช้เอกสารอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม สวยๆครับรับงานได้เลยครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะถึงฤดูกาลทำนาแล้วนะครับ คุ้มครับ รถเป็นรถอเนกประสงค์นะครับเราจะเอาไว้ใช้ลาก หรือว่าเอาไปอัดเฟืองนะครับไถนา ไถสวนพวกนี้ตอบโจทย์ครับ อะไรหาง่ายครับ มีทีมช่างบริการนะครับผม อะไรโทรมาก็มี standby รอทางคุณลูกค้านะครับผม รถสวยเยอะๆเลยนะครับ ด้านล่าง สภาพเครื่อง นี่ยางหน้าครับสภาพ ผมว่าเรื่องยางนี้น่าจะประเด็นรองลงมานะครับผม ในการเลือกซื้อ รถไถนาก็เบื้องต้นหนึ่งดูชั่วโมงการทำงานสองดูสภาพ สามดูจุด รั่วต่างๆนะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับผมลึกๆก็อาจจะสตาร์ทเครื่องนะครับ วัดดึงที่วัดน้ำมันดูนะครับว่ามีน้ำมันดันไหมเปิดฝาหม้อน้ำดูว่าน้ำดันไหม นะครับอันนี้เบื้องต้นหลักๆนะครับผม ในการดูรถคร่าวๆนะครับผม ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ก็ทักสอบถามกันเข้ามานะครับผมมีรถหลากหลายรุ่นเลยนะครับ เบอร์โทรครับ รถไถสวยๆครับ ตัวนี้ใบดาดีน่าก็ตามสภาพรถนะครับเรทราคาก็มาคุยกันนะครับ อยากได้ใบดันดินใหม่ ก็เปลี่ยนได้นะครับตามเรท ที่ตกลงคุยกันนะครับ อย่าให้เก็บสีตรงไหนแก้ไขตรงไหนนะครับ แจ้งได้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ